ปิดครับไปต่อกันที่ช่วงของ Follow Me Follow Star ครับวันนี้เป็นเรื่องของหมัดมวยกันบ้างครับเรื่องของแมนนี่ปาเกียวครับเจ้าตัวเนี่ยก่อนหน้านี้มีการประกาศแขวนนวมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ล่าสุดของล่าสุดก็คือเจ้าตัวก็ประกาศกลับมาชกอีกครั้งหนึ่งไฟท์จะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับว่ากันว่าเหตุผลหลักมี 2 เรื่องคือเงินและอำนาจครับ
เปิดตัวแถลงข่าว return วงการกำปั้นอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสำหรับ The Pac-Man แมนนี่ปาเกียวยอดกำปั้นขวัญใจชาวฟิลิปปินส์ซึ่งนี่ก็ทำเอาวงการหมัดมวยโลกกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากที่อดีตเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก 8 เส้นรายนี้ประกาศแขวนนวมภายหลังเอาชนะคะแนนทิโมธีแบรดลีย์เมื่อเดือนเมษายนก่อนที่เขาจะเบนเข็มเข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มตัวและชนะการเลือกตั้งได้รับเลือกให้เป็นวุฒิสมาชิกในบ้านเกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยปาเกียวในวัย 37 ปีเขาบอกว่ามีเวลาทบทวนจิตใจตัวเองหลังได้รับเลือกให้เป็นสวฟิลิปปินส์ซึ่งการชกมวยนั้นก็เป็นสิ่งที่เขารักเหมือนกันแล้วทำไมล่ะเขายังสามารถจะรับใช้ประชาชนไปพร้อมกันกับการได้ทำในสิ่งที่เขารักเมื่อคิดได้อย่างนี้แล้วยอดกำปั้นตากาล็อกจึงบอกกับเฟรดดี้โรชเทรนเนอร์คู่ใจว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการคืนสังเวียนอีกครั้งค่ะ แต่ว่ากับการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้1 เดือนนั้นปาเกียวยอมรับแบบแมนๆว่าสาเหตุที่กลืนน้ำลายกลับมาชกอีกครั้งเนี่ยเพราะว่าอยากจะได้เงินเดิมทีนั้นรายได้หลักหาเลี้ยงครอบครัวก็มาจากการค้ากำปั้นเนี่ยละลำพังเงินเดือนข้าราชการหรือว่านักการเมืองเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอจะใช้จ่ายสำหรับซุปตาอย่างแน่นอนโดยการกลับมาชกจะทำให้เขาสามารถจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับคู่ชกของแพ็กแมนก็คือเจสซี่ วากาสแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทขององค์กรมวยโลกชาวอเมริกันซึ่งการดวลกำปั้นจะมีขึ้นที่สังเวียนโทมัสแอนด์แม็กซ์เซ็นเตอร์ในลาสเวกัสวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายนนี้ถือเป็นไฟท์ที่ 67 ในการค้ากำปั้นของปาเกียวจากสถิติชนะ 58 เสมอ 2 และก็แพ้ 6 ไฟท์ค่ะ โดยเกจิกำปั้นโลกนั้นชี้ว่า Return of ปาเกียวในวัย 37 ปีหนนี้นั้นเป็นงานยากสุดๆ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นล่วงเลยจุดพีคของการชกไปแล้ว แถมวากาสคู่ต่อสู้เขาก็อ่อนกว่าปาเกียวถึง 10 ปีเต็ม มีสถิติการชกชนะ 27 จาก 28 ไฟท์และเป็นการน็อกเอาท์ถึง 10 ไฟท์น่ากลัวไม่ใช่เล่นกันเลย จึงเตือนว่าแพ็กแมนนั้นมีโอกาสที่จะถูกชกลงไปกองกับผืนผ้าใบได้ทุกเมื่อละค่ะ ว่ากันว่าในเวลานี้แมนนี่ปาเกียวนั้นคิดและทำแบบนักการเมืองเต็มตัวไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าในวัย 37 ปีที่สภาพร่างกายร่วงโรย แต่ว่าจำต้องขึ้นชก เพื่อให้ตัวเองนั้นมีพื้นที่สื่อเยอะขึ้น เพราะว่าบันไดขั้นสูงสุดของเขาก็คือตำแหน่งผู้นำฟิลิปปินส์แถมการชกในแต่ละไฟต์ปาเกียวก็สามารถระดมทุนเพื่อต่อสู้ทางการเมืองได้มากขึ้นอีกด้วย เรียกว่ามีแต่win-win สำหรับการ return สังเวียนในหนนี้ละค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแพ็กแมนนั้นจะโหนกระแสได้ยาวนานแค่ไหน ร่างกายคือตัวแปรสำคัญ ไม่เหมือนอย่างฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์คู่ปรับตลอดกาลของเขาที่เลือกสาย entertain เดินทางใช้จ่ายหว่านเงินไปทั่วโลกเนี่ยแหละนะคะบั้นปลายชีวิตของซุปตาร์กำปั้นโลกทางใครก็ทางใคร แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเดินกันไปแนวไหนแล้วล่ะค่ะ